โอเคครับ
โอเคครับ
วันนี้อยู่กับบ้านบังชาเลนจ์นะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกันกินมะนาวนะครับผม
กติกาคือ จะให้ทั้งสองฝ่ายกินมะนาว ห้ามเปลี่ยนสีหน้า ห้ามเปลี่ยนใบหน้าแบบออกอาการเปรี้ยวห้าม เพราะว่า ใครออกอาการเปรี้ยวมากที่สุด แพ้และจะต้องกิน มะนาวทั้งลูกนะครับผม
ขอไม่กินเปลือกนะครับ อันนี้ขอไม่กินเปลือกขอแค่แบบ แทะเอาเนื้อมันออกมาครับ
ขอตะแกมหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นกรรมการให้ในวันนี้นะครับผม
ทีละคนนะ
เฮ้ยพร้อมกันไปเลย
พร้อมกันเนี่ย
ทีละคนงั้นที่
ไอ้บอลนะ
บางบอลก่อนบางบอลก่อน
เอายัง
เอาหนึ่ง สองเอา
เนื้อด้วย เนื้อด้วยเนี่ย เอาฟันขูดไปเลย
ไม่เท่าไหร่นะครับ
นี่คนนี้ ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะถ่ายเปรี้ยวฮะ
ไปดูบางดอยได้เลยครับของผมไม่มีแล้วครับ
เริ่มนะ
ไม่มีใครเปรี้ยวนี่ฟาวเลยนะ อ้าว
<laughs> อย่างนี้ต้องขยับไปทางนี้แล้วครับ <laughs> มีสัญญาณไปทางนี้ครับ
ขออนุญาตฮะแป้งเกะกะ
ขูดได้สิครับ
ขูดไม่ไหวอ่ะ <laughs> ขอยอมแพ้
อ้าวมงดอยเตรียมกินทั้งลูกครับผมทีนี้
ต้องเจอ
น้ำลายแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
รอชมได้เลยนะฮะ อ้าวหนึ่ง สอง เริ่มครับ ต้องเคี้ยวให้เห็นนะฮะ
อาปากเลยครับ อ๋อ เคี้ยวไปเลยอ่ะเมื่อกี้ เคี้ยวไปเลย
วันก่อนบางบอลโดน พลิกไปนะฮะแพ้พลิกไปนะฮะอ้าวดูบางหน้าตาบางดอยดิฮะ <laughs> เรียบร้อย
สำเร็จ
ทั้งเปรี้ยวทั้งขม
เรียบร้อยฮะ
และบทลงโทษ ทิ้งให้หมด
วันนี้บางบอลโดนพริกไปนะฮะ เผ็ดแทบตาย เอาวันนี้ บางดอยโดนของเปรี้ยวไปนะฮะ
EP นี้ผมอ่อนให้ครับ
น้ำตาเล็ดเลยครับ
<laughs> มันเปรี้ยวจริงครับผม อาจจะดำๆหน่อยครับ วันนี้เราใช้ กล้องดีเกินไปนะครับ หลายๆ EP เราใช้แบบ ยี่ห้อแบบไอ้นี่ครับ ที่เขานิยมกันวันนี้เราใช้ของผู้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ